ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า
อันนี้เชิญพบกับหน้าตา
มันทำให้ สถานที่เนี่ยมันมีความหมายมากมันมีคุณค่ามาก
อันนี้ไม่เจนะคะแต่ใส่ของเจเข้าไปด้วยนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะเพียงแต่วัตถุสิ่งของแต่มันมีเรื่องราวบางอย่างนะครับที่มัน
ปล้นมาทำไม
หลบอยู่ในถ้ำ
ดูท่าทางการรับประทานนะคะ
จริงๆแล้วมันก็ควรจะถูกเปิดเผยออกมา
รับประทานไปก็ส่ายหัวไปนะคะ
ให้ คนที่ได้มาศึกษาได้เข้าใจถึง วิถีชีวิตบางอย่าง
อร่อยไหมป้า
แม้เทคโนโลยีจะสามารถจำลองจิตรกรรมฝาผนัง
รสชาติเป็นไง
ไม่เรื่อง
หื้อย้อนกลับมาหื้อเห็นได้
ไม่ได้เรื่องเลยนะคะรสชาติแย่มาก
แต่หากเราบ่ช่วยกันดูแลรักษาโบราณสถานที่เป็นของจริงแล้ว
ราดหน้าที่เปื่อยที่สุด
ลวดลายและภาพประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าถึงเรื่องราวในอดีต อาจจะหลงเหลือเพียงเศษก้อนอิฐ
ลาไปแต่ก็ยัง
ซึ่งภาพจำลองไหนๆก็เทียบค่าบ่ได้
รับประทานนะคะ
เลขหนึ่งอ่ะ
กับสิ่งที่บรรพบุรุษของเรา
ฮะ
เลขหนึ่งอ่ะ
ได้สร้างไว้หื้อเลย ณัฐธรรมพลเมือง
ไส้เดือน
จังหวัดเจียงใหม่ รายงาน
กุ้งเจ
ไส้เดือน
ลองรับประทานดู แพงด้วยนะ อย่าเขี่ยทิ้งนะ
การขยายตัวของชุมชนทำให้
ฉันซื้อมาตั้งแพงลอง 150 นะ
น้ำ ขาดแคลนเยาวชนอาคาที่บ้านห้วยโกอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เขาจึงรวมตัวกันกับชาวบ้านค่ะทำฝายตลอดลำห้วยโกกว่า 20 จุดด้วยกัน
กินด้วยเลยลองรับประทานชิมดู ไม่ใช่ถูกนะ อร่อย กรุบกรุบ
เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค
รับประทานไปก็ยังบ่นไม่ขาดปากแล้วก็ยังส่ายหัวนะคะ
ติดตามได้จากสารคดีชิ้นนี้ที่เป็นฝีมือการผลิตของสำนักข่าวประชาธรรม และเยาวชนอาข่าบ้านห้วยโก
อันนั้นอยู่ในหม้อนะคะ
ไปติดตามรับชมกันค่ะ
ก็ยังรับประทานต่อ
เปรี้ยวๆ
เอาเปรี้ยว อะไรเปรี้ยว
แป้ง
เปรี้ยวอะไรไปใส่
อะไร
น้ำพริกน้ำส้มมาดิ
ที่ลานอเนกประสงค์ของบ้านห้วยโก
เปรี้ยวได้ไง
ฝาคั่งไปด้วยชาวบ้าน ทั้งผู้ใหญ่
ก็ยังคงรับประทานต่อไปแล้วก็บ่นจนเกือบจะหมด
วัยรุ่น และเด็กๆค่ะ ซึ่งภารกิจสำคัญในวันนี้ก็คือการซ่อมแซม
เอ้ย